La vida, la vida es un carrusel.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา map hunty zombie อัปเดต3นะครับ วันนี้ก็สคริปต์อัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็มี map ใหม่เข้ามาแล้วก็เลือก map ใหม่ได้เลย ส่วนตั้งค่าก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็น auto หรือ normal ก็ได้ แต่ผมจะแนะนำเป็น normal มากกว่านะ เพราะว่า auto มันจะช้ามากๆเลยนะครับ ก็ไปดูกันในเกมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะกด auto join เลยนะครับ แล้วก็รอมันหาห้องสร้างห้องนะครับ หลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วนะครับสคริปต์มันก็จะ execute อัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่นะ ความเร็วของ auto มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะไม่เร็วมากนะ ให้เราปรับเป็นnormal นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ปรับความเร็วเอา ผมปรับเป็น 6 นะครับ ถ้าใครตีไม่โดนก็ปรับลงมาเหลือ 5 เหลือ 4 เหลือ 3 ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ โอเค มันก็จะฟาร์มเร็วประมาณนี้เลย นี่ก็ถือว่าเร็วนะ ผมก็จะตัดไปเป็นช่วงๆนะ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมนั้นเสียเวลาเกินไปนะ เพราะว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่เกิน 2 นาทีนะครับ โอเค นี่นะ มันก็จะมาถึง wave ที่ 3 แล้ว เดี๋ยวบอสก็จะมาแล้วนะครับ อีกสักครู่นะ โอเค บอสก็มาแล้ว เนี่ย ก็ใส่เดี่ยวกับบอสประมาณนี้ ก็โซโล่ชิวๆใน Nightmare ก็ชิวๆเลยนะ แบบนี้ โอเค มาดูกัน จบเกมได้อะไรบ้าง ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ บ๊ายบาย